สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมารายงานผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกต่างประเทศที่ทางสาวไทยร่วมการแข่งขันนะครับ ก็เป็นฝรั่งเศสนี่เลยครับผม แล้วก็ทางสหรัฐทั้งพรพรรณเกิดปราชญ์แล้วก็บีมพิมพิชยาช่วยให้ทีมสามารถเก็บชัยชนะได้ แล้วก็บีมถือว่าฟอร์มยังดีนะครับ อาจจะไม่ใช่ top score แต่ว่าก็เป็นรอง top ซึ่งส่วนทางฝั่งออร์แลนโดของพรพรรณเนี่ยก็เอาชนะแบบฉิวเฉียดอีกแล้ว ถือว่าลีกสหรัฐปีนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วสู้กันแบบว่าดุจริงๆ ก่อนอื่นเรามาดูลีกฝรั่งเศสครับแซงดิเยเดโวสเปิดบ้านเจอกับทางนองซี่แล้วแพ้ไป สาม เซตรวดเลยแหมถือว่าเป็นสกอร์ที่ ก็สวยนะครับ คะแนนก็ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด โดยที่บีมเนี่ยทำไป สิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนเมดลินโรบินสันก็ทำไป สิบเจ็ด คะแนน ดูตามสถิติของบีมก็คือ สิบสี่ แต้ม แล้วก็ มี break point ห้า ครั้งครับ แล้วก็ผลต่างก็คือได้เสียลูกได้ลบลูกเสียเนี่ยก็คือ สิบ ถือว่าผิดพลาดไม่เยอะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็มีลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ เสิร์ฟไป แปด ครั้งเสียไป หนึ่ง ลูก ตบไป ยี่สิบเจ็ด ได้ สิบเอ็ด แล้วก็เสียไป สี่ คิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บีมถือว่าฟอร์มยังดีอยู่นะครับ ทำให้ทีมนองซี่เนี่ยก็ยังอยู่อันดับ สอง คือจะขึ้นเหนือมาลูสเนี่ยค่อนข้างยากแล้วแหละ เพราะว่ามาลูสเขาฟอร์มดีมากๆ แต่ว่าในรอบเพลย์ออฟเนี่ยงานมันต้องละเอียดแน่นอน น่าจะสูสีกันมากกว่านี้ อ่านี่เป็นภาพของบีมครับ เป็นภาพหลังเกมครับ เอาชนะได้ไม่ได้ถึงกับว่างานง่ายเกินไปเพราะในแต่ละเซตทางฝั่งฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็ได้ ยี่สิบ ขึ้น ขณะที่ออร์แลนโดวาลคิรีครับบุกไปเยือนโคลัมบัสฟิลลี่ฟิลลี่ในเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้แบบเหนื่อยนะครับ สามต่อสอง ที่น่าสนใจก็คืออย่างที่ผมเคยพูดไปเรื่องคนดูในสนามเนี่ยเมื่อก่อนที่นั่งมันโล่งแบบโล่งมาก อาจจะนั่งแค่ช่วงต้นช่วงด้านล่างด้านล่างนิดนึง ตอนที่ออร์แลนโดเปิดบ้านเนี่ยก็หมายหมายถึงว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ คนเนี่ยมันจะ เยอะตรงพื้นที่ด้านล่าง พื้นที่ด้านบนไม่ค่อยมี แล้วเยอะที่ว่านี้ก็คือมันก็หายก็คนนั่งอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็มีคน แต่ว่าปีนี้เนี่ยมีสปอนเซอร์มีอะไรมากขึ้น แล้วก็แต่ทีมได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ ก็คนนั่งเยอะขึ้น อาจจะมีไปนั่งตอนบนบ้าง แต่ก็รวมๆแล้วถ้าเทียบกับความจุของสนามอย่างเมื่อก่อนเลยเนี่ยผมมองให้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีเพิ่มเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าหันไปดู ทาง แอล โอ วี บี อันนั้นเยอะมากๆ <laughs> คือคนดูเยอะเริ่มเยอะน่าจะเยอะกว่าทางทางของทาง Major League Volleyball ด้วย ออร์แลนโดก็บุกไปชนะโคลัมบัสสามต่อสองครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ก็ ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับแล้วก็เป็นงานยากของออร์แลนโดกว่าที่จะเอาชนะได้เหมือนกัน ทางฝั่ง ฝั่งโคลัมบัสนี่มีตัวเซตใช้งานพอๆกันนะครับมี แอชลีย์ อีแวนครับ แล้วก็ออดรีพาร์ค ส่วนออร์แลนโดก็พรพันธ์วันนี้ขุดไป สิบสาม แล้วก็เซตไป สี่สิบเจ็ด ถือว่าเยอะ เทียโดล่าพูซินี่ผมเห็นช่วยงานพรพันธ์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึงว่าการ assist ก็ระดับทีมชาติเซอร์เบียอยู่แล้วนะครับ under ดีอะไรดี ทำแต้มสูงสุดเป็นชาชาริตี้ลูเปอร์ ยี่สิบสี่ คะแนนครับ รับเสิร์ฟดีด้วย ต่อไป ยี่สิบสี่ จาก หกสิบเอ็ด คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ส่วนทางอเบอร์คอมบี้ครับทำไป สิบแปด คะแนน แต่วันนี้อเบอร์คอมบี้ตีเสียค่อนข้างเยอะนะครับ ทำไป สิบหก จาก สี่สิบเก้า ถ้าดูตามนี้ ตีเสียไป สี่ โดนบล็อก ห้า ประสิทธิภาพอยู่แค่ สิบ สิบสี่ เท่านั้นเอง นาตาลีฟอสเตอร์วันนี้ฮอตจริงๆครับผม ทำไป สิบเจ็ด คะแนน แล้วให้ดูเสิร์ฟ ace ครับ ace มหาปลัยของเธอ หก ลูก คือจนปีนี้นี่ก็ยัง ถือว่าจริงๆ น่าจะมีการแก้เกมรับลูกเสิร์ฟของทางฟอสเตอร์ได้มากขึ้น ปกติปีแรกเนี่ยใครที่ทำผลงานที่ดีปีสองมักจะโดนจับทางนะครับ แต่ลูกเสิร์ฟของนาตาลีนี่มหาโหดจริงๆ แล้วก็ตบไป แปด จาก สิบห้า คิดเป็น ห้าสิบสาม บล็อกอีก สาม ลูกวันนี้นาตาลีมาทุก skill เลยทีเดียว ใครที่ชอบน้องก็คงจะชื่นใจ รวม เปอร์เซ็นต์การตบของทางออร์แลนโดเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพ ยี่สิบสาม นะครับ รับดี ห้าสิบหก รับเยี่ยม ยี่สิบสี่ แต่ว่าเห็นอย่างนี้นะครับ ทางโคลัมบัสฟิลลี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ประสิทธิภาพอยู่ที่ สิบหกจุดแปด เท่านั้นเอง คือเกมบล็อกเกมอะไรของทางออร์แลนโดเขาก็มาเต็มนะครับ สู้กันสนุก ตารางคะแนนออร์แลนโดก็ขยับมาอยู่อันดับสองครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่พลาดท่าแพ้นี่ก็หลายคนเสียดายก็คือแพ้สองต่อสามนะครับ นี่ก็ดีขึ้นส่วนอินดี้อิกไนก็นำไม่แน่เหมือนกันนะครับ คู่นี้อินดี้อิกไนกับออร์แลนโดวาลคิรีอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้ <laughs> ในในรอบ ในรอบลึกๆเพลย์ออฟหรืออะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ